สวัสดีครับ มื้อนี้ก็เจอกับช่องยายสมครัวบ้านๆ เช่นเคยครับ กับพ่อบ้านยายสมครับ มื้อนี้สิมาเฮ็ดเมนูหมึกผัดน้ำพริกเผาไข่เค็มครับ นี่ที่เห็นนี่ครับ หมึกและไข่เค็มครับ แนวปรุงก็มีรสดี ชูรส น้ำตาลครับ แล้วก็น้ำพริกเผา นี่ แล้วก็น้ำมันหอยครับ ตบท้ายด้วยโหระพาครับ เอามาแปรรูปเฮ็ดนำกันเลยครับ ซึ่งปลาหมึกนี่เราก็ต้องนำไปหั่นแล้วก็ลวกให้สำเร็จก่อนครับ แล้วก็พริกจินดากับกระเทียมนี่เราก็ต้องไปตำก่อนครับผม โขลกพริกกับกระเทียมครับ โขลกเสร็จแล้วก็ตักใส่ถ้วยรอไว้ครับ หยาบๆ ครับผม ครับ นี่น้ำก็เดือดแล้วครับ เอามาลวกหมึกกันครับผม ก็ลวกบ่ถึงขั้นให้สุกครับ เอาพอสลดพอครับ ครับ ส่ำนี้พอแล้วครับ ตักใส่ถ้วยรอไว้เลยครับผม ครับ นี่น้ำมันฮ้อนได้ที่แล้วครับ มาจาก ตอนนี้เจียวนะครับ สามารถปรุงรสได้ครับผม เผาใส่ลงไปครับ ใส่แล้ว น้ำมันหอยครับ น้ำตาล ชูรสครับ ตามด้วยรสดีครับผม ครับ ปรุงเข้ากันได้ที่แล้วครับ ใส่หมึกลงไปเลยครับ ไข่แดงครับผม จังหวะนี้ถ้าเราผัดไปถ้ามันน้ำหน่อยเกิน เราก็สามารถเติมน้ำได้ครับผม เติมน้ำ ครับ แล้วเราก็ชิมรสเบิ่ง ปรุงรสตามชอบเลยครับผม อันนี้ก็เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับ ใส่ใบโหระพาลงไปครับ หลังจากเราใส่โหระพาลงไปแล้วครับ โหระพาก็สลดเรียบร้อยแล้วครับผม ปรุงรสชาติถูกใจแล้วครับ พร้อมเสิร์ฟแล้วครับผม ตักเสิร์ฟได้เลยครับ นี่ก็เสิร์ฟได้แล้วครับผม เมนูหมึกผัดน้ำพริกเผาไข่เค็มครับ นะ เป็นหมึกกล้วยครับผม นี่เป็นไข่เค็มครับ หมึกก็นี่มีไข่ครับ ไข่ปลาหมึกครับผม ไข่ปลาหมึกครับ กินกับข้าวสวยครับผม นี่ไข่ปลาหมึกครับ แซ่บหลายครับ ลองกินลองเด้อ ง่ายๆครับผม สำหรับเมนูนี้ก็สวัสดีครับ